ตอนนี้เยาวชนเราไปยุ่งกับบุหรี่ไฟฟ้ากันเยอะนะ ทางด้านของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสโดยเครือข่ายโรงเรียนนวัตกรรมและปัจจัยเสี่ยงค่ะ ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ให้เกิดการรู้เท่าทันประเด็นบุหรี่ไฟฟ้าสำหรับเด็กและเยาวชน ถือว่าเป็นภัยที่อันตรายสำหรับเด็กในยุคปัจจุบันเป็นอย่างมากค่ะ ที่โรงเรียนหัวไซบำรุงราษฎร์อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เขาได้มีการคิดนวัตกรรมลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่ไฟฟ้า ผ่านกิจกรรมพิเทงชวนเรียนชวนรู้เท่าทันพอดโตไม่สูบนะคะ โดยใช้ซื่อศิลปวัฒนธรรมนั่งตะลุงค่ะ ผ่านเพลงมโนราในการเล่าเรื่องราว เพื่อที่จะสะท้อนปัญหาสังคมภาคใต้บ้านเรา เมื่อที่เรารู้กันแล้วว่าภาคใต้เนี่ยมีความเสี่ยงสูงนะสำหรับเด็กและก็เยาวชนค่ะ ที่ว่าไปเกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าค่ะและการที่สสสโดยศูนย์สร้างสรรค์ซื่อเพื่อเด็กเยาวชนเนี่ยค่ะได้จัดกิจกรรมภายใต้แคมเปญโตไปไม่สูบเพื่อให้น้องๆแกนนำเนี่ยได้มีการสร้างสรรค์ผ่านเครื่องมือศิลปวัฒนธรรม ในการสื่อสารให้เกิดการรับรู้และก็รู้เท่าทัน เกิดภูมิคุ้มกันต่อประเด็นบุหรี่ไฟฟ้าค่ะถือว่าเป็นภัยไกลตัวสำหรับเด็กเป็นอย่างมากค่ะ
ครับนายอาริศมัดชัยครับผู้อำนวยการศูนย์สร้างสรรค์สื่อสื่อเพื่อเด็กนะครับเกกบอกิจกรรมครั้งนี้เป็นนวัตกรรมที่ผ่านการนำศิลปวัฒนธรรมมาสร้างสรรค์และออกแบบประเด็นเนื้อหานะครับให้เกิด การรู้เท่าทันเกี่ยวกับภัยบุหรี่ไฟฟ้าโดยอาจารย์สิริสิริรักษ์ครับที่ปรึกษากลุ่มได้ร่วมกับพัฒนาศักยภาพแกนนำเด็กและเยาวชนของโรงเรียนมุ่งให้เกิดโรงเรียนคุณธรรมที่มีความตระหนักนะครับในเรื่องปัญหาบุหรี่ไฟฟ้ากิจกรรมครั้งนี้นอกเหนือจะได้รับความร่วมมือนะครับจากผู้บริหารโรงเรียนจากชุมชนรอบโรงเรียนนะครับให้ความสนใจแล้วต่อการนำเสนอปัญหาชุมชนนะให้กับนักเรียนแล้วเนี่ยยังมีการเผยแพร่ให้กับชุมชนใกล้เคียงเพื่อได้ตระหนักรู้ทันเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะครับนะ
ค่ะ